โอ้โห
อุ้ยบะหมี่ป๋อน่ากินมากเลยอ่ะ
บะหมี่เปาะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องกินอันนี้ต่อ
ก็คือเจริญพร
คือร้าน พรเจริญ
พรเจริญ
กินแล้วดูไม่ค่อยอ้วน รู้สึกไม่ค่อยอ้วนปะ
ไม่ค่อยอ้วน
ปริมาณที่เขาให้มันเยอะมาก60 บาทและได้วิวแบบ อย่างยาแก้ไอชวนป่วยเนี่ยก็คือใช้ชวนป่วยมาทำจริงป่ะ
ชวนป่วยจริงๆเลยนะฮะ
แปลกสุดของพี่นี่มีอะไรมั้ง
เหงื่อ
ฮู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  ฮู สวัสดีทุกคนเขาอยู่อะไรวะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กครับผมอ่ะวันนี้ฮะเห็นป้าย BTS ตรงนี้เจริญนครคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไปทำการบ้านมาเจริญนครนี่เรียกว่าเป็นอีกย่านหนึ่งเลยที่ของกินแบบเยอะมากอะเอาง่ายๆคือตั้งแต่หน้าไอคอนสยามยาวไปจนถึงเสนาเฟสยาวไปถึงตรงนู้นอีกอะของกินสองข้างทางเยอะมากไม่ว่าจะเป็นร้านแบบ
แล้วเลี้ยวขวาอีก
local ร้านแบบโบราณร้านเก่าแก่รวมถึงตอนเนี้ยมีไอคอนสยามมาตรงนี้แถวโซนตรง BTS เนี่ยก็ยังมีร้านใหม่ๆผุดขึ้นมาอีกเยอะเลยเหมือนกัน วันนี้เฮียสัญญากับหนูหน่อยว่าจะมีแบบพวก
ว่า
ของกินแบบสมัยใหม่อาหารที่วัยรุ่นกินกันแหล่งวัยรุ่นมาเสิร์ฟหนูบ้าง
วันนี้ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวเฮียต้องโอนให้มายล้านหนึ่ง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แต่ว่าร้านแรกเดี๋ยวเฮียพาไปลองท้องริมน้ำก่อนมันอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ BTS มากนะผมแต่ว่าอยู่ในเส้นเจริญนครอยู่เหมือนกันไปเลยดีกว่าปะ
ต่อไปได้
คือตรงเนี้ยมันออกมานอกเหนือตัวร้านอาหารหน่อยแต่ว่ามันเป็นร้านลับมากครับผมเป็นร้านแบบ
รับอีกแล้วเหรอ
ร้านลับเรียกว่าร้านหายากแล้วกันคุณผู้ชมแต่คือมันรถเข้าลำบากที่จอดรถไม่มี
ใช่ไหม ร้านไหนอ่ะ
เนี่ยข้างหลังก็ไปร้านเดียวเราชัวร์ไปเพชรเจ้าพระยาป่ะครับใช่ไหมเห็นไหม เป็นร้านหายากที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงตอนนี้ครับผมมันเป็นร้านอาหารริมน้ำที่แบบราคาเริ่มต้นแบบย่อมเยาแต่ได้วิวแบบหลักล้าน
ร้านอาหาร
โหเกินคาดมากๆเกินคาดมากๆครับผมเขาจะเน้นอาหารตามสั่งที่แบบปริมาณเยอะขนาดนี้นี่เราแบบหลอยไปเยอะแล้วเหมือนกันนะจานแบบนี้คุณผู้ชม60 บาทปริมาณเขาที่เขาให้มันเยอะมากเอางี้ดีกว่าแล้วก็คือนี่คือ60 บาทและได้วิวแบบ คือเล็กดูมาเลยคิดว่าถ้าเกิดมาเย็นๆคงชิลมากแต่ว่า
ตอนนี้ก็ชิลแล้ว
นี่ก็ชิลแล้วลมมันดีมากนี่บ่ายโมงมาตอนนี้ก็ชิลมากเอาเลยดีกว่า1 2 3หลังจากออกรายการกับพี่วินไปเนี่ยคือแบบ นิสัยแบบเป็นงี้ไปแล้วเลยอะเนี่ย
อืม
ชัดทุกรสอะเค็มหวานเผ็ด
อืม โอ้
คือเป็นอะไรที่มันเข้าใจง่ายๆอาหารตามสั่งก็แค่เนี้ยรสชาติอร่อยเข้มข้นพอแล้วราคาเท่านี้แล้วเนี่ยคือหมูกรอบผัดผงกะหรี่ครับผมถ้าเป็นกับแบบเนี้ย120 บาทคือหมูกรอบมาแบบจุกๆอ่ะมาแบบตุ้มๆอ่ะ เข้าไปทอดใหม่อีกทีอ่ะ
อืม
ดี ทุกเมนูเนี่ยราคาดีมากบวกกับบรรยากาศที่มันอยู่ริมน้ำอ่ะมันเลยทำให้แบบเหมือนเขาดังเป็นไวรัลขึ้นมามันหายากกับร้านอาหารริมน้ำที่เป็น feel บ้านๆแบบนี้
อืม
ถ้าในกรุงเทพนะส่วนใหญ่ริมน้ำก็จะเป็นแบบเป็นภัตตาคารหรือว่าเป็นหรูขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งบรรยากาศเนี่ยคือเลยให้10
อืม
เต็ม 10 เลยอาหารก็คือถ้าเทียบกับราคาก็คือ10 เต็ม 10 เหมือนกันข้อเสียอย่างเดียวคือเขาไม่มีที่จอดรถต้องจอดรถด้านนอกแล้วก็
อืมอืม
เดินเข้ามาในซอยอย่างที่บอกประมาณ500 เมตรก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าเฮียถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการเดินเข้ามานะ
อร่อยมากเลยอะกะเพราอะ
โอ้ โอ้ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของร้านอาหารของโซนการกินเลยมันคือเจริญนครช่วงซอยแบบ17ซอย19อะไรเงี้ยซึ่งแถวนี้ร้านอาหารเยอะมากเลยนะแล้วแถวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ
feel เหมือนบรรทัดทองเลย
feel เหมือนบรรทัดทองแล้วก็จะเป็นแบบแนว street food ซะส่วนใหญ่
อ่า
แถวเนี้ยมันมีทางร้านที่เพิ่งมาเปิดแล้วก็เป็นร้านที่แบบอยู่ตรงนี้มานานแล้วเหมือนกันเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยบิดาเบเกอรี่
เอออย่างเงี้ย local ชัวร์
เบเกอรี่แบบคลาสสิกอะ
อืม
โอ้ขอแวะซื้ออันนี้ก่อนได้ไหมอยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้ คลาสสิก
ชน เหมือนแป้ง
แป้งพาย
อืมอร่อย
แล้วตัวครีมแบบมีความเค็มๆหน่อยคลาสสิกมากกับเนี่ยชอบอ่ะอ้าวแต่ว่าร้านที่เราเลือกมาผมเป็นร้านที่เขาอยู่แถวนี้มานานมากแล้วนอกจากวิดาเบเกอรี่เมื่อกี้นะก็คือจะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวเจ๊จูครับผมซึ่งคนเยอะมากตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟปะ
เย็นตาโฟเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟฮะไปเจ๊จูครับผม คือปกติกินก๋วยเตี๋ยวเนาะมันก็มีหลายเส้นนะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติถ้าเกิดเฮียเย็นกินเย็นตาโฟอ่ะเฮียกินเส้นใหญ่แต่ว่าที่เนี่ยเขามี
อุ้ยบะหมี่ป๋อน่ากินมากเลยอ่ะ
บะหมี่เป๊าะ
ฝึกมาแล้วเหรอ เหมือนเดิมอ่ะ
พอมันมีซอสเย็นตาโฟเข้ามาด้วยอ่ะมันทำให้แบบ
มันดูคุกคิกคุกคิกอ่ะ
มันดูขลุกขลิกแล้วเฮียชอบอะไรอย่างงี้ไงเข้มข้นเข้มข้นแล้วที่เนี่ยเครื่องเขาให้เยอะมากนะคุณผู้ชม
เส้นเล็กเหนียวนุ่มอันนี้ไม่สั่งธรรมดานะแต่ว่าแบบ ดูความเยอะดิ เยอะมากเยอะแบบเยอะมากอ่ะ
แต่เราจะไม่ค่อยเห็นเย็นตาโฟกับหมูสับ
ใช่
ใช่
พอมันอยู่กับหมูสับแล้วเป็นไงมั่ง
อร่อย แล้วก็ไม่มีปลาหมึกกรอบนะ
คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากพูดง่ายๆเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากรวมถึงรสชาติเย็นตาโฟรสชาติยำที่เขาทำมาให้ตั้งแต่แรกอ่ะนี่ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยไงเขาปรุงมาได้อร่อยมากแล้วสำหรับเฮียคือจะติดหวานนิดนึงแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหนก็ยังไงก็ลอง
ปรุงเพิ่มได้
ปรุงเพิ่มได้หรือว่าบอกเขาก่อนด้วยว่าขอหวานน้อยขอเผ็ดน้อยอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหมูสับจะไปหาที่ไหน
เออใช่ไม่มี
มันเข้ากันนะ เพจ Facebook เพจหนึ่งมาเขาสั่งแบบเนี้ยบะหมี่แห้งยำหมูสับอย่างเดียวนี่คือแบบเมนูเด็กอ้วนของจริง ก๋วยเตี๋ยวเจจูเนี่ยเขามีทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าถ้ามาเจจูกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องกินอันนี้ต่อ
ก็คือเจริญพร
คือร้าน พรเจริญ
พรเจริญ
เจริญพรไอติมไข่แข็งสาธุเงี้ยเหรอ คือตัวไอติมเขาอะเป็นเหมือนไม่ใช่ไอติมกะทิเฉยๆเป็นไอติมแบบไอติมรวมมิตรอยู่แล้วอะมีลอดช่องมีขนุนมีข้าวโพดด้วยเหรอ
ข้าวโพด ไอติมกะทิรวมมิตร
กะทิรวมมิตร
คือถ้าเกิดคนที่เคยกินหรือเคยได้ยินเรื่องไอติมไข่แข็งมาบ้างอ่ะก็คงจะจินตนาการรสชาติออกมันๆเค็มๆหวานๆแล้วก็ไข่แดงดิบมันเลยเข้ากันได้ดีกับไอติมกะทิอ่ะ
นัวนัว อร่อย
เป็นอะไรที่เข้ากันมากนะแบบกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกินเสร็จแล้วก็กินไอติม
ใส่ไข่ร้อนๆ
เย็นๆต่อ คืออย่างที่เล็กบอกคุณผู้ชมว่าเส้นตรงเนี้ยยาวมาตรงเนี้ยร้านอาหารเยอะมากเล็กก็เลยรู้สึกว่าอยากแนะนำเพิ่มถึงร้านอาหารแถวนี้ซึ่งมองไปข้างหน้าเนี่ยข้างๆติดกับเจจูเนี่ยเขาเป็นร้านขนมจีนไหหลำก็เลยว่าสั่งมาลองสักชาม อันไหนคือเมนูที่เป็นแบบเบสิกอะครับ
อันนี้เป็นหมูธรรมดา
อ๋ออันนี้หมูธรรมดาอันนี้หมูตุ๋นเหรอครับ
ใช่ใช่
งั้นเอา ขนมจีนไหหลำหมูตุ๋น
ใช่
ชามหนึ่ง
อ่ะเป็นน้ำอย่างนี้นะ
อ๋อมีน้ำ
ใช่
ธรรมดากับน้ำแดงแล้วมีน้ำต้มยำ
ใช่ใช่ ใช่
เอาน้ำแดงแล้วกันครับ
ใช่ใช่
ครับผม นี่นะฮะอย่างที่บอกว่าเขามีน้ำซุป3แบบอุ้ยแต่น่ากินนะอันนี้เราสั่งเป็นน้ำแดงมา
เส้นมันเหมือนอูด้งเลยเนาะ
เนาะเส้นเขาคล้ายๆอุด้งมองด้วยตาเป็นอุด้งที่เส้นเล็กลงมาหน่อย ตัวน้ำแดงเขาจะมีงาอยู่ด้วยเห็นไหม เหมือนซุปของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่มีความหนืดๆเส้นเมื่อกี้มาชิมแล้วเป็นไง
เส้นเหมือนสปาเกตตี้แต่ว่าหนากว่า เหมือนปะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
มันดูใสๆเด้งๆอ่ะเนื้อเส้นสปาเกตตี้อ่ะมันจะมี texture ของแป้งเยอะกว่านี้
อืม กินแล้วดูไม่ค่อยอ้วนรู้สึกไม่ค่อยอ้วนปะ
มันไม่ค่อยอ้วน
นี่คือสิ่งที่ไหหลำเขาจะต้องใส่ คือเขาจะกินกับกะปิ
อืม
ดมแล้วต้องพูดได้คำเดียวว่า กะปิแบบตะโกนกะปิเงี้ย
อุ้ย
กะปิเงี้ย
อุ้ย
เล็กเป็นคนที่ไม่ชอบกินกะปิเท่าไหร่น้ำพริกกะปิก็ไม่ชอบข้าวคลุกกะปิก็ไม่ค่อยชอบ
อืม อืม
แต่อันนี้มันเป็นกะปิที่หอมอ่ะ อืม อืมอืม
มันโดดขึ้นมาเลยเหรอ
อุ้ยใส่แล้วอร่อยเลยอันนี้พูดได้เลยคือถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่กะปิอ่ะไม่ได้ใส่อันนี้เข้าไปอ่ะมันก็จะเป็นรสชาติที่แบบไม่ได้หวือหวามันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เส้นแปลกน้ำซุปแปลกแต่ว่าพอใส่กะปิเข้าไปปุ๊บมันคือก๋วยเตี๋ยวอีกชนิดหนึ่งเลยที่มัน อร่อยต้องใส่แล้วอร่อยเลยกล้ากินปะกะปิ
ลองดิลองหน่อย
เอาน้ำซุปชิมน้ำซุปอ่ะรสชาติมันเปลี่ยนเลย
แล้วมากินกับผักดองเปรี้ยวๆมันก็จะตัด
รสชาติเปลี่ยนเลย รู้สึกว่าถูกต้องอ่ะ
เออมันมีรสของผักดองมันเลยช่วยให้มันแบบ กลมกล่อมมากขึ้นไง
โอ้นี้อร่อยมาก โซนที่เรามาเนี่ยฝั่งเนี่ย จะเป็นแนวแบบ street food local food แต่เดี๋ยวเจริญนครที่เราไปโซนต่อไปเนี่ยจะเป็นโซนไอคอนสยาม
เออ
มีร้านมีคาเฟ่มีอะไรใหม่ๆ ตรงนั้น ซึ่งเพิ่งจะผุดขึ้นมา
ปุด
ผุดขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันเจริญนครซอย10โซนนั้น ไป
ชิคชิคคูคู
ชิคชิค cool cool อ่ะ อันนี้เราเข้ามาจากปากซอยเจริญนครซอย 10 ใครอยากเข้าไปรู้ว่าเข้าซอยมาประมาณ 500 เมตรเนี่ยจะเจอกับโครงการ Hours ครับผม ซึ่งเป็นโครงการของน้องอินสาลิน ซึ่งข้างในอ่ะมันมีร้าน ตอนนี้เรียกว่าหลาย ๆ คนคงรู้จักอยู่แล้วแหละ คือร้านชื่อว่า
ใช่
Holiday Pastry
Holiday Pastry
ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่แบบสวยขนมอร่อย แล้วคนมาถ่ายรูปเยอะ
ใช่
แต่ว่า <clears throat> ตอนนี้เนี่ยเขามีร้านร้านหนึ่ง
ดังในหมู่วัยรุ่น
ซึ่งเป็นการ collab กันระหว่าง Holiday Pastry กับ Smizzle เป็นยังไงเข้ามาดูเลยดีกว่า คนเยอะมาก เข้าซอยมาประมาณ 450 เมตรก็คือมีที่จอดนะทั้ง
ซอยนี้อยู่ตรงข้ามเลยนี่
ตรงข้ามไอคอนสยามใช่
เออ
Free falling with your parachute pants. Look like the Vegas Strip lighting up when you dance. Got your threads dripping with the glitz and the glam. Ain't nothing gonna hold you back.
อ๋อคือตัวอื่นก็จะเป็นเมนูของ Smizzle อยู่แล้ว
เป็นเมนูของ Smizzle แต่เราใช้ขนมปังทั้งหมด
ยกเว้น
จะใช้ขนมปัง brioche จากทาง
เป็น brioche ของ
Holiday ครับ
โอเค งั้นเอา cheese bomb เป็นแบบ 3 แผ่นครับ
Red carpet everywhere that you go. Talking so smooth, caviar on the road. Now you're seeing stars like Vinny Van Gogh. Ain't nothing gonna hold you back when you got it like that. Ain't nothing gonna hold you back when you got it like that.
อันนี้มีคำนวณแคลอรี่ป่ะฮะ
ไม่คำนวณเลยครับเต็มเลย
อย่างที่บอกใช่ไหมครับว่าในเวิร์กเนี่ยโครงการ Hours เนี่ยเป็นของน้องอิน ซึ่งร้าน Holiday Pastry เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่เขามีชื่อเสียงมาอยู่แล้ว ในเรื่องของ
อืม คาเฟ่
สวยแล้วก็ขนมอร่อยแล้วเขามีสิ่งที่เป็น signature ของเขาอะคือไอ้เจ้าขนมปัง brioche อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยคือ Holiday Pastry เขา collab กับร้าน Smizzle ซึ่งร้าน
สมิธ
Smizzle เนี่ยคือเป็นร้านเบอร์เกอร์ ซึ่งไม่ใช่เบอร์เกอร์ธรรมดา เป็น smash burger ด้วยเนี่ย คือเขาจะไม่ใช่เป็นเนื้อลงกระทะไปแล้วก็ทำให้มันสุกแค่นั้น แต่เขาบี้ลงไปอีก เพื่อให้ขอบข้างๆเนี่ยขอบมันอะกรอบ
They've never seen it before.
ซอสที่เขาราดเมื่อกี้เป็นชีส100%
เชดดาร์ชีส
เชดโดชีสเหรอ
เจโด
เชดโดชีส
Hold you back when you got it like that.
โอ้ย
When you got it like that.
Ain't nothing gonna hold you back when you got it like that.
อร่อยมาก เขาจะมีหลาย ๆ เมนูเลือกได้ระหว่างเนื้อกับหมูนะครับผม แต่เล็กที่เล็กสั่งเนี่ยคือ cheese bomb cheese bomb เนี่ยเป็นเมนูเดียวที่เขาเหมือนแบบ collab กันแบบจริง ๆ แต่เมนูอื่นนะก็จะเป็นเมนูของ Smizzle อยู่แล้ว แต่ว่าเอาแค่ขนมปัง brioche มา
You got it, you got it, yeah, you got it like.
คือมันไม่ได้มีแค่ชีสที่ราดลงไปนะ คือข้างในก็มีชีสอยู่แล้วด้วยอะ
บอกทุกชั้นบอกทุกชั้น
แต่คืออันนี้เล็กชื่นชมเลยนะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยมากๆมากๆเลยอะเพราะว่าโอเคเข้าใจได้ตัวเนื้อตัวซอสตัวชีสตัวอะไรต่างๆข้างในอะมันอร่อยอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ชื่นชมเลยขนมปัง brioche bun เนี่ยอร่อยมากคำเดียวปะล่ะ ไป
กินเข้าไปได้ไงวะคำหนึ่งอะ แต่ไม้ชอบตรงที่ว่ามันมีความเปรี้ยวของพวกแบบอะไรดองๆนะมันทำให้ตัดเลี่ยนไปได้นิดนึง
ขอชมเพิ่มหน่อยนิดนึงคือปกติแล้วเรากินเบอร์เกอร์ของเราจะมีผักกาดมีมะเขือเทศมีนู่นมีนี่ใช่ปะซึ่งโอเคเข้าใจได้มันเป็นการทำให้ความเลี่ยนมันลดลง
อืมอืมอืม
แต่เนี่ยถามว่าถ้ากินเยอะๆมันเลี่ยนไหมมันเลี่ยนอยู่แล้วเพราะชีสมันเยอะถูกปะเนื้อไหนจะไขมันจากเนื้อไขมันจากเนยในแป้ง brioche แต่ว่าทำไมไม่รู้วันนี้กินไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเมื่อกี้ยังไม่เลี่ยนเลย อาจจะเป็นด้วยความตัว
มันมีความ เปรี้ยว
caramelized onion ที่มันหวานๆด้วย texture ของผักมีแบบแตงดองมีของดองอะไรอยู่ข้างในนิดๆแซมๆนิดๆหน่อยๆอ่ะมันทำให้แบบเฮียกินได้2ชิ้นนะ
อืม อืมอืม อืม
อันนี้เลยการันตีอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะ นี่ก็คือแบบไม่ได้ของอินมาถ่ายเลยติดต่อทางร้านเข้าไปเลยนะฮะใครอยากกินนะรีบมาเพราะว่าตัวที่ collab กับ Smizzle เนี่ยทั้งหมดทุกอย่างในเมนูเนี่ยมีตรงนี้ถึงแค่ 30 เมษายนนี้เท่านั้น แล้วก็ตัว cheese bomb เนี่ยจำกัดแค่วันละ 100 ชิ้น
อืม
แต่ว่าตัวอื่นอะแต่ตัวอื่นก็อร่อยเชื่อเลยเลย เนี่ยเราได้กินตัวขนมปัง brioche เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินพาน้องไม้ไปกินของหวาน
ที่ Holiday Pastry เหรอ
ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ทำจาก
ไข่แข็ง
brioche นี่นะก็จะเป็นขนมปัง brioche นะครับผมซึ่งข้างบนเนี่ยเขาทำมาเป็นเหมือน crème brûlée เนาะเหมือนแบบเป็นน้ำตาลแล้วก็เผามาแล้วให้มันแบบมีความแบบ
อืมอืมอืม กรอบกรอบ
กรอบๆนิดนึง เสิร์ฟมาพร้อมกับ espuma
Mountain Milk
เป็นโฟมนมเข้มข้นเข้มข้นหน่อย เอามากินคู่กับขนมปัง brioche ก้อนนี้นะครับผม ไปไหมนี่ทำให้กิน
ทันเลย
ถามพลอยว่า ขนมปังบิยอชอะมันคืออะไร พลอยก็บอกว่ามันคือขนมปังที่ใส่เนยเยอะผิดปกติ งั้นก็แปลว่า Holiday Pastry เนี่ยทำขนมปังบริยอชได้ถูกต้องมากๆ เพราะดูจากสีแล้วก็คือแบบ กลิ่นเนยกลิ่นไข่กลิ่นอะไรมันนัวมากคุณผู้ชมดีมาก
เราชอบตรง crème brûlée ข้างบนด้วยอ่ะ มันมี texture ทำให้กรอบหน่อย
เดี๋ยวในเจริญนครซอย10เรามีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่พี่บอลมันอยากกินมากร้านนี้
เดี๋ยวพาไปกินไอติมน้ำปลา
เจริญนครซอย10 อ่ะ นี่นะฮะจากโครงการ Hours เดินออกมาไปทางปากซอยเนี่ยประมาณ 200 เมตร เราก็จะมาเจอกับร้านไอติมร้านหนึ่งนะครับผม
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่า 10010 ก็คือ 110 คาเฟ่นั่นเอง
อุ๊ย
ร้านอ่านชื่อว่าอะไรครับ110เหรอ
สระเอือ
110 บาทครับ 10010 บาร์เราใช้เลข100คือบ้านเลขที่10คือเจริญนคร
110 บาร์ อ๋
อื
110
อ
ม
โอเคคือที่ผมเลือกพาน้องไมค์มาร้านเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามีไอติมรสแปลกๆอยู่นะฮะ คือรสชาติแปลกๆจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ไม่ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อย่างยาแก้ไอชวนป่วยเนี่ยก็คือใช้ชวนป่วยมาทำจริงป่ะ
ชวนป่วยจริงๆเลยนะฮะ
อุ๊ย
จริงไหมเนี่ย น้ำมนต์นี่คือเป็นอะไรฮะ
น้ำมนต์นี่จะเป็นไอศครีมที่เป็นคอนเซ็ปต์นิดหนึ่งครับมันคือไอติมที่เราดึง character จากน้ำตาเทียนที่หยดอยู่ในขันน้ำมนต์มาใช้ และทีนี้เราก็จะมีแบบความใส่ white chocolate เข้าไปนะครับผมให้เหมือนกับข้าวตอกข้าวพอง
อ๋อ
มีความสิริมงคลเพิ่มขึ้นนะฮะในไอศครีมเนื้อสีขาวและที่สำคัญในนี้เราจะมี pink peppercorn ครับทำไมถึงต้องมี บุญบาปครับคนมีของไม่ดีในร่างกายเวลากินน้ำมนต์เข้าไปมันจะมีความแสบร้อนครับผม
พริกไทย
ใช่
เขาก็มีทั้งคอนเซปต์มีทั้งแบบ create นะ
แบบนี้ขายสกู๊ปเท่าไหร่ครับ
สกู๊ปละ100 บาทครับผมตอนนี้เท่ากันหมดเลยครับ
เท่ากันหมดเลยเหรอครับ
แปลกสุดของพี่นี่มีอะไรมั้ง
เหงื่อ
สำหรับใครที่เคยกินชวนป่วยนะ ชวนป่วยชวนป่วยอ่ะคือกลิ่นออกมาเต็มเลยอ่ะชวนป่วยเต็มๆเลยอ่ะ แปลกแต่อร่อยอ่ะเข้าใจปะแปลกแต่อร่อย ผมขอต้มยำมาชิมอีกอันนึง
ได้ครับ
โอ้ยใหญ่ไปปะ <laughs>
ไม่เราเทียบกับปริมาณที่พี่เขาให้หมู
นะ ถ้าใจสู้
อ่ะลองชิมกันดูต้มยำน้ำข้น โอ้โหเอาแค่กลิ่นก่อนนะกลิ่นคือเหมือนต้มยำที่แช่ไว้ในตู้เย็นอะ
ก็ถ้า
มันแบนนะ
รสชาติที่จะ feel คล้ายๆต้มยำอะครับบางทีเราก็จะทำพริกเผาหมูหยองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ช็อตช็อตช็อต
มันอร่อยอะแต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันคือเป็นสิ่งที่สมองเราคิดเองล้วนๆเลยว่ามันคือของคาวแต่พอมาเป็นกินเป็นไอติมเนี่ยมันก็เลยมีความแบบแปลกๆนิดนึงในความคิดของเราแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะด้วยรสชาติและ texture ของเขาอ่ะคือมันอร่อย ผมขอชิมน้ำมนต์หน่อย
ได้ครับคำโตๆไหมครับ
คำโตๆ เนี่ยมีพริกไทยนิดนึง
อ่า
คือกินเผินๆมัน feel เหมือนไอติมนมแบบ
อืม
นมแบบเย็นๆหน่อยกินแล้วมันสดชื่นเป็นนมแบบสดชื่นแต่ว่าพอเนี่ยเมื่อกี้ผมกัดไปโดนเม็ดพริกไทยคนบาปพอโดนน้ำมนต์มันแบบร้อนซ่าขึ้นมา
อ่า
นี่ก็อร่อย
อืม
คือไอติมเนี่ยคือรส basic อะมีตลอดแต่รสแปลกๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปแบบอาทิตย์ละครั้ง
อ่าใช่ครับ อ่าครับผม
ก็เข้ามาลองไอติมกันได้ครับผมแต่ว่านอกจากไอติมอย่างที่บอกว่าเชฟเขาเนี่ยเป็นครูสอนทำเบเกอรี่ด้วยสอนทำไอติมด้วยใช่ไหมซึ่งที่ร้าน110นะครับผมที่บอกขายดีมากๆเนี่ยคือตัวนี้ครับผม
ใช่ครับ
อืม อืมคือให้มากินคำเล็กๆคำเดียวแล้วตัวเองก็กินที่เหลือหมดเลย
อร่อยมาก
ครีมเนียนมาก
คือครีมอะอร่อยมากแล้วครีมเขาเป็นแบบหอมวานิลามากแต่ที่ชอบคือแป้งนะ
อืม
แป้งชูครีมคุณผู้ชมอาจจะต้องคิดว่าแป้งมันจะเป็นแบบพองๆ
เนื้อนุ่มๆอืม
พายๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือเป็นแป้งแบบแป้งกรอบๆกรึบๆหน่อยอะอร่อยจริง
ถึงว่าทำไมถึงขายดี
อร่อยจริง โอ้นี่คือ the best ของวีคนี้นะฮะคือถ้าเกิดว่าใครจะดูแล้วอยากมากินอันนี้ตามเนี่ยต้องมาแล้วก็ต้องสอบถามทางร้านว่าเขาจะมีมาอีกเมื่อไหร่
อืม
หอมมากอ่ะโอ้เรียกว่าอะไรแบบนี้หากินยากมากเลยอ่ะดูเนื้อเค้กมันคล้ายๆเค้กกล้วยหอมเนาะแต่คือมันไม่ใช่เค้กกล้วยหอมนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันแบบ texture อ่ะเป็นเค้กกล้วยหอมแบบแน่นๆอ่ะ
รู้แล้วทำไมถึง upside down เพราะปกติแล้วเขาไม่ค่อยมีใครเอาแอปเปิลอะมาไว้ข้างบน ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในชั้นตรงกลาง ใช่ไหมคะจะเรียกว่า upside down ใช่ปะคะ
ใช่ครับ
อืม
สาวๆน่าจะชอบมันไม่หวานมาก
ร้าน110 บาทเปิดทุกวันแล้วนะคะ เที่ยงถึง2 ทุ่มค่ะ ใครสนใจก็ลองมากินได้ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากกินเมนูไหนตามอันนี้ก็ลองโทรมาสอบถามกันก็ได้ว่ามีไหม
มีเพจ Facebook อะไรไหมฮะ
มีเพจ Facebook ครับผมก็
เราอัปเดตรถอัปเดตไอติมอัปเดต
search ไปที่ อัปเดต ในเพจ
ก็คือในเพจ Facebook เพจ Facebook ชื่อนะครับผม
ชาดา
ใช่ปะ
ชื่อนี้
แต่ถามว่าคนนี้ใช่บอลไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
คนไหนบอลครับ
โนนครับ
คนนี้ อย่างที่บอกเจริญนครมันเป็นถนนเส้นยาวนะผมก็เรียกว่าลองเปิด Google Map แล้วก็เลือกกันดูว่าชอบแบบไหน คือถ้าเกิดแบบ local เนี่ยมันก็ต้องเป็นโซนแบบซอย 17 ซอย 19 แถวนั้น แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบวัยรุ่นหน่อยแบบชิคๆมีความ cool ๆถ่ายรูปเล่นหน่อยก็มาโซนแบบซอย 10 เยื้องๆกับไอคอนสยาม
ซอย 10 ไอคอน
เพราะฉะนั้นเจริญนครนี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยที่อยากให้มาลองกัน
ลองมากิน
ยิ่งตอนนี้เดินทางสะดวกมากมาลง BTS เจริญนครก็ได้ หรือว่าใครที่แบบสะดวกนั่งเรือข้ามมาจากฝั่งนู้นก็ได้ มีเรือข้ามฟากหลายหลายหลายจุดเหมือนกันนะฮะ
แต่วันนี้รายการอาหารของอาเล็กเรื่องกินเราจริงจังต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วย ให้กำลังใจพ่อหนุ่มหน้ามนและพ่อสาวหน้ากลม
ทำเล่นตัวเอง โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะ